มาดูไลท์คอบ้างครับ ขึ้นตรงนี้ตุ่มลงไปอ้าวเมื่อกี้ไม่ติดนี่ ทำไมตอนนี้ติดล่ะ เนลง winch แล้วครับ ไลท์คอนะครับไลท์คอต้องเป็น winch มอเตอร์เดี่ยวเท่านั้นนะครับจะ winch ตั้งก็ได้ winch นอนก็ได้ winch ร้อยคานได้ ยางเล็กครับคันเมื่อกี้ไม่ได้ winch น่าจะเพราะยางใหญ่ เนดึงเชือกเขาแล้วครับโน้รถไถนะครับ หายจมเลยทีเดียวครับทุกคน คันนี้ช่างเหลียงนะครับ เอาละเดิน winch ไฟฟ้าครับทีแรกผมนึกว่าเป็น winch จรวดนะครับ เออ winch เผา standard ครับไม่ใช่ครับ กระเดิบกระเดิบขึ้นมาเรื่อยๆครับ เป็น winch ไฟฟ้าครับอาการนี้เรียกอาการ winch ไฟฟ้าครับ จะไม่วืดวาดครับ โกยดินขึ้นมาเรื่อยๆครับด้านหลัง เดินแล้วครับ ความเร็วยังไงน่าจะเป็นไฟสิบสองโวลต์ครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็น Hi-Winch รุ่นเก่าครับเก่าเก่าเลยครับ ช่างเหลียงได้ใช้ Hi-Winch อยู่นะครับ ขึ้นไปแล้วนี่ครับเป็นแบตเตอรี่ก้อนเดียวเลยครับ คือถ้า winch เก็บเชือกช้า การแข่งขันเนี่ยจะเสียเปรียบครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาเล่นยี่สิบสี่กันหมดแล้ว hardcore ก็ปล่อยแล้วนะครับมาถึงนี่แล้ว อันนี้ hardcore นะครับท่านผู้ใหญ่ต้องเอามาดูช่างเหลียงต่อครับ กระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวทุกคนงง ก็เดี๋ยวไปลงอีกบ่อครับ เนี่ยบ่อข้างแมคโครเนี่ยครับแมคโครสีเหลืองเนี่ย เอาละตรงนี้แหละน่าจะโดนอีกละมั้งช่างเหลียงยางเล็กครับ จอด winch เลย จอแล้วก็ ก่อเชือกแมคโครได้ก็ winch เลยครับเพราะว่ารู้รู้ตัวครับว่าไปไม่ได้โอ้โหผู้ใหญ่โต้งมามิดเลย hardcore มันกว่าครับลึกกว่าครับ โอ้โห เลี้ยวขวา ผมจะสลับนิดหน่อยนะ ถ้า ทางช่างเหลียงใช้เวลาเยอะก็จะสลับ ช่างเหลียงยังเดิน winch ลาลงมาในในน้ำแล้ว โอ้ลึกเหมือนกันแฮะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยครับ ผู้ใหญ่ต้องก็มันช่างเหลียงก็มัน ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเอาเป็นว่าช่างเหลียงรอดแล้วครับหัวเชิดขึ้นมาได้แล้ว มาดูผู้ใหญ่โต้งต่อครับโอ้ขึ้นได้เฉยเลย สุดยอด เอาละช่างเหลียงผ่านแล้วครับ ไปแล้วป้ายห้าแล้วครับช่างเหลียง ก็อย่างน้อยไม่ดีนะครับแต่เวลาจะจะแพ้เขาหน่อยคันหน้าก่อนหน้านี้ไม่ได้วินเลยครับเพราะยางใหญ่มากน่าจะสามสิบแปดขึ้นครับ เอ้าเวนแล้ว แม้แต่เนินอย่างนี้ยังวินนี่เสียเปรียบนะครับรถเล็กนี่ถ้าลายอย่างนี้เสียเปรียบนะครับสู้รถใหญ่ไม่ได้ครับ ทีมงานสั่งยกสองแล้วก็ดันเลยครับกระโดดไปเลยนี่ต้องอย่างนี้ครับผ่านครับ